มาแล้วนะครับเหยื่อทิปรันเหยื่อตกหมึกโยตกหมึกทิปรัน นะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับห้าสิบชิ้น ห้าสิบตัว ต่างสีกันนะครับ มี สีรายละเอียดทั้งหมดลงอยู่ใน Lazada นะครับ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ในเพจของ บาเตอร์ซ่านะครับ มีหลากสี สวยงามนะครับน้ำหนัก สี่สิบสองกิโลกรัมนะครับเอ้ยไม่ใช่น้ำหนักสี่สิบสองกรัมนะครับสี่สิบสองกรัม เป็นเหยื่อตกหมึกทิปรันเป็นเหยื่อตกหมึกน้ำลึกนะครับ ลองดูได้นะครับ ลองดูนะครับเหยื่อ อันนี้เป็นทิปรันครับเป็นทิปรัน เรืองแสงนะครับ ทิปรันเรืองแสง สี่สิบสองกรัมนะครับ เหยื่อตัวนี้ นะครับถึงหมายแล้วครับ กินทิปรันเลยเว้ย กินทิปรันเลยเว้ยอืม
มาโลเลยนะต้องไปดีมาโลได้กล้องเลยนะ
โอ้โห
เราเป็นโลอยู่บ้านโลเลยนะนะ
เป็นตาลบเนาะ
ก็เลยโลจริงแล้วว่าย่ำก่อดีว่ามาดู ย่ำก่อได้ละ ย่ำก่อได้ดินแน่นอนว่า ผลเลยกูลาเดียว โอ้โหโลเลยนะทำได้เลยนี่นะโลว่า ได้ได้ได้ ได้ตรงนั้นนะโลแน่นอน ได้เลย แย่งได้เลยนะนั่นโล
ทิปรันโล
มามาปุ๊บใครเจ๊ไปโจ้น้ำน้ำมันลึกว่าของลิ้นกลางเรือกันเว้ย
เอออยู่หลังไปเลยอยู่ข้างหลังไปเลย
คนกันเว้ย เอาขึ้นมาขึ้นมาเอาขึ้นมาเออขึ้นมาเลย
อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังไปเลย
เนี่ยกูก็ก็กูกำลังทำไง
โอ้โหทิปรันทิปรันจ้า นี่ไงทิปรัน
ได้ปน มึกกูได้ร่องตัวนั่นเลย
สุดยอดเลยครับ ข้างหลังก็จัดนะครับ ข้างหลังด้วยนะครับ ดูข้างหลังนะครับ
เฮ้ย
เย้
เย็นเย็นเย็น
อืม
โลโค้งเลยเนาะ
อืม
กินมาโค้งเลย
กุ้งเดียวจะเด้งวะ
มากุ้งเดียวตัวเล็กลงมึงดีเด้อ ตัวนี้ไม่กุ้ง กุ้งเดี๋ยวตาว่าที่เอาตัวตัวเล็กลงนี่ไอ้นั่นยังไงนั่น
มันอยู่ลึกมากเลย มันอยู่ลึกมากเลยเลย
ละลูดอย่างนี้น้องกูได้
เจ๊ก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 
เลยแล้ว
นี่นะครับ ทิปรันนะครับ ทิปรัน
โชว์
สวยมากเลยครับ
ไอเดียว่าถูก
ตาผลได้ว่า
นี่นะครับหมึกเช้านี้นะ
ถ้าไม่เจอกวนได้อยู่ลมทำหายอันนี้มันดีได้นะ ลองดิ ถ้าไม่ได้ขันได้อยู่แล้วลมเดี๋ยวกวนมันทำหายเนี่ยนะระว่างแป้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้หมดเลย
ไอเดียแล้วติดนี่ตกปลานู้
นี่มันทำไม่ได้เลย
ตัวใหญ่ตัวหนึ่งกิโลกรัม
พวกเดียวว่าเป็นอยู่เป็นลมทั้งล้วนมันอาหาร
เป็นวิธีการล้างน้ำเค็มนะครับ เราจะไม่ให้โดนน้ำจืดนะครับ